สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอสอนเทคนิคนะฮะการสร้าง Linetype ในตัวโปรแกรม BricsCAD นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในรูปแบบของ Linetype ในตัวโปรแกรม BricsCAD นะฮะที่ให้มาเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มุมขวาบนเนี่ยจะมีตรงแท็บ Property ตัวนี้อยู่นะครับ เราสามารถมากดดูตรงที่ Linetype ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงล่างตรงนี้จะมีคำว่า Load นะครับ โหลดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Linetype รูปแบบต่างๆที่สามารถที่จะเลือกเอามาเปลี่ยนคุณสมบัติของเส้นมันได้นะฮะ รวมถึงตรงแท็บบริเวณด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าไว้เก็บนะครับ ตัวที่เป็น Linetype default ของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตัว Linetype เข้าไปได้นะครับ โดยการกดจุดสามจุดตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีไฟล์ก่อนนะครับ เราถึงจะทำได้นะฮะ มาดูที่คอนเซ็ปต์นะครับ การสร้าง Linetype นะฮะ ลำดับที่หนึ่งเลยคือรูปแบบของ Linetype เนี่ย เราก็ต้องสร้างขึ้นมาก่อนว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะสร้างขึ้นมาจากคำสั่งที่เป็นคำสั่ง line นะครับคำสั่ง arc อะไรต่างๆนะฮะ เวลาเราดีไซน์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะเข้าสู่คำสั่งแรกกันเลยนะครับ ใน BricsCAD นะฮะ มันจะมีตัวที่ชื่อว่า Express Tool นะครับตัว Express Tool จะเป็น Add-on ที่เป็นตัวติดตั้งฟรีนะครับของตัวโปรแกรม BricsCAD พวกนี้ก็จะมีพวก Arc Align Text นะครับ พวกระเบิด Text นะฮะ รวมถึงในกลุ่มของ Ribbon Tool ตัวนี้จะมีคำว่า Make Linetype ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ สองคำสั่งนี้นะครับ คำสั่งที่หนึ่งคือคำสั่งที่ชื่อว่า Make Linetype กับคำสั่งที่ชื่อว่า Make Shape นะฮะ ในคำสั่ง สองคำสั่งตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกจิ้มตรงบริเวณ Ribbon ด้านบนใน Express Tool ได้นะครับ หรือเราพิมพ์ที่ Command Line ด้านล่างก็ได้ เอ็ม เค นะครับนี่ฮะ นี่มันจะปรากฏเลยนะครับว่าสองคำสั่งนี้ก็คือคำสั่ง make Linetype แล้วก็ make shape นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า make shape กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกจากด้านบนเลยนะครับ make shape คุณสมบัติตรงนี้ก็คือเราจะทำการสร้างนะครับ shape ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เราก็เลือกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันซะนะฮะ ตรงนี้นะครับมันจะให้เรากำหนดชื่อนะครับ ชื่อตัวนี้ก็จะเป็นชื่อในการเรียกตัว shape ตัวนี้ออกมานะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมกำหนดเป็น D นะครับ ตรง command line ด้านล่างตัวนี้นะฮะ กด D และ Enter หนึ่งทีนะครับ ตรง specify resolution ตัวนี้คือความละเอียดของเจ้าตัว shape นะครับ ยิ่งเยอะนะครับ ความละเอียดก็จะยิ่งคมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมจะลองปรับตรง resolution ตรงนี้สัก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ reference point ผมก็จะมาจิ้มที่จุด point จุดไหนก็ได้นะครับ และ select entity ก็เลือกคลุมทั้งวัตถุแบบนี้เลยปึ๊บ enter หนึ่งทีนะครับ เงื่อนไขถ้ามันใช้งานถูกต้องแล้วมันจะขึ้นว่า use the shape command to place shape in your drawing นะครับ ตรงนี้ นั่นหมายความว่าคีย์ลัดของเขาคือ D นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้ในการเรียกขึ้นมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว line type ตรงนี้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะเรียกมันขึ้นมานะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า shape ครับ เราพิมพ์ลงไปใน command line เลยนะฮะ ตรงนี้พิมพ์ shape ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเรา enter หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนะฮะ มันจะให้เราเรียกชื่อมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นชื่อที่เราตั้งเอาไว้คือ D นะครับ ผมก็จะพิมพ์ D อ่า นี่ครับ ทีนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็น shape นะฮะ คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะวางก่อนนะ นะฮะ คุณสมบัติตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูที่แท็บ property ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น shape นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือตัวลายปกตินั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้มา reference ในการสร้างตัว line type ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง shape อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ พิมพ์ shape enter แล้วก็ใช้โค้ดเดิมคือ D ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะเอามาทับที่ตัวจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดที่เราสร้างลายขึ้นมานะครับ ทับแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเราดูซูมลงไปใกล้ๆเราก็จะเห็นเส้นมันอยู่สองเส้นนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงก็คือตัวลายของเราปกติ สีขาวคือตัว shape ของเราที่เราสร้างขึ้นมาจากคำสั่ง shape นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราจะมาใช้อีกหนึ่งคำสั่งใน Express Tool นะครับ เพื่อที่จะสร้าง line type ขึ้นมาแล้วนะครับ มันชื่อว่าคำสั่ง make line type นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราจิ้มมันปุ๊บนะครับ อ่า ทีนี้เราจะสร้าง drawing ไว้นิดหนึ่งละกันนะครับสำหรับตัวไว้ไว้สำหรับเรียกมันขึ้นมานะครับ ผมสร้างว่า drawing สาม ให้เราสังเกตที่นามสกุลไฟล์ดีๆนะครับ นามสกุลจะเป็น dot lin นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยปุ๊บ specify line type ชื่อนะครับ มันให้ตั้งชื่อฮะ ผมใส่ชื่อดีเหมือนเดิมเลยนะครับ description รายละเอียด อันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสครับ ใส่ชื่อเดิมไปเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้สำคัญนะครับ จุด specify start point นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกจากจุดไหน ไปถึงจุดไหนนะฮะ เราสามารถจิ้มได้เลยนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องให้ตัว shape มันมาทับกับตัวของตัวที่เป็นลายนะครับ ผมก็จะจิ้มจากจุดนี้นะครับ ลากไปจุดนี้ครับ มันถึงจะ snap ได้นะฮะ ต่อมาครับ มันขึ้นมาให้เราเลยนะฮะ select entity ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องใจเย็นๆนะครับ เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันจะมีความต่างกันอยู่นะครับ สีขาวกับสีแดง สีแดงก็คือตัวลายปกติ สีขาวก็คือ shape ให้เราเลือก shape นะครับ อ่า ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราจิ้มเลือกแล้วปุ๊บ เรากด enter เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่า The Linetype was create and load นั่นหมายความว่าตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะใช้ Linetype ที่เราสร้างขึ้นมาได้แล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างชิ้นงานสี่เหลี่ยมก่อนละกันนะครับ แบบนี้ปุ๊บสร้างขึ้นมานะฮะ ตัว Linetype ที่มันสร้างขึ้นมาจะอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณขวามือตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ พอเราเลือกใช้งานปุ๊บเนี่ย มันจะโชว์แสดงผลที่ตัว Linetype เราทันที ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้าง Linetype ในแบบฉบับของเราเองนะครับ กับตัวโปรแกรม BricsCAD ครับผม